บายดีอยู่ดีมีแห้งย่ำแรงครับพี่น้อง ตอนนี้ ห้าโมงครึ่งครับพี่น้อง อยู่บรรยากาศอยู่โดมสาวน้อยครับเมื่อนี้รถ <coughs> น้องพรีเมียมรถแห่สิบสองล้อเพิ่นเห็นอหย่างน้อพี่น้องเอ้ย เอาเอารถ เอารถเข็นออกมาแล้วเพิ่นสิซ่อมจอหรือว่าซ่อมระบบหยังกับบ่ฮู้เด้อพี่น้อง น้องพรีเมียม สิเฮ็ดหยังโปรดติดตามตอนต่อไปพี่น้องยาวอาลาดพี่น้องมาจอดจังซี่ เปิดดาวกันแล้วให้ยาวครับ น่าสิซ่อมเกี่ยวกับระบบจอบ่ แก้ไขส่วนไหนมื้ออื่นพ้อกันพี่น้อง อยู่บ้านนี้ล่ะครับบ้านฟาร์มไก่ ฟาร์มไก่พ่อเอกครับ FC ทาง เมืองศรีเกษพ้อกันพี่น้องบ้านหนองคูครับ งานนี้ชมฟรี แต่ว่ามีไลฟ์สดจังเลย
ช่วงฟรีเฉพาะคนไปงาน
เออชมฟรีแต่คนไปงานครับ คนเบิ่งโทรศัพท์
เก้าสิบเก้าบาท
เออเสียปัจจัยในจักหน่อย เออเขาได้กลุ่มครับพี่น้องไลฟ์สดรับเชิญหนูหญิงครับพรุ่งนี้ครับ บ้านหนองคูจอดเล่นอยู่บ้านข้างบ้านนี้ล่ะเลยมื้ออื่นครับ น้องพรีเมียม รถแห่สิบสองล้อเฮา กำลังสีทดสอบระบบเสียง sound check แต่ว่าสร้างระบบเสียงระบบไมค์ครับพี่น้อง โดย เปิด sound
สี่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 
ครับมือ mix มาใหม่ครับมือ
สี่สี่
mix ประจำรถแห่
สี่สี่สี่ สี่สี่
มือ mix มาใหม่ครับ มาใหม่มันมาดมือ mix ก็ได้ครับ อุปกรณ์กับไม่เท่านั้นครับพี่น้อง มือ mix ก็มาใหม่อุปกรณ์ก็ใหม่ สมชื่อว่าพรีเมียมแล้วพี่น้อง New Premium
สี่สี่
กำลังทดสอบระบบเสียง
สี่ สี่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 
ที่บ้านสาวน้อยครับมื้อนี้
สี่ one two สวัสดีครับ two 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 one two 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 one two สวัสดีครับ two two
กำลังเอารถเข็นไปรถ
สี่ two six one two three
สิยกอย่างน้อยนะครับ เอารถเข็นออกมา
one
แล้ว
two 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 one two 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 สี่สวัสดีครับ two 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 one two two two
มื้ออื่นพ้อกันพี่น้องอยู่ทาง
two two one two T
อยู่บ้านอีหลาอุ๋งอิงครับ
T T one two สวัสดีครับ
งานฉลอง
T T
คอกไก่ พ่อเอกแม่หน่อยครับ
T T
พรุ่งนี้เจอกันแน่นอนบ้านหนองคูครับงานฉลอง
C one T T
คอกไก่
T
ป้าเอกแม่หน่อย
T
อยู่บ้านหอบฝันครับ บ้านหนองคูครับอำเภอเมืองศรีเกียรติมือครับ
C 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 one T T T
เบิ่งฟรีเบิ่งฟรีเต้นฟรีเดาฟรีพี่น้อง
C T T T
หาแต่เงินไปให้ทิปนักร้องเท่านั้นแหละพี่น้องครับมือนะ
C C one T T T C สวัสดีครับ T T P P six T
ฟังทางหน้าตรงๆพี่น้องชัดดีป่ะ
six one T six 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 one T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  P P P T T T one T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  สวัสดีครับ T T P P one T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  C
ยังเนาะออพบ เนาะ
C C C สวัสดีครับ T T P
พี่หนวดขึ้นไปยกนี่ยังเนาะพี่หนวดเนี่ยเนาะ
P six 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 one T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  P P six six one T T T
อ้าวจะว่า จะว่าหิวหมาตัวนั้นขึ้นแล้วเนี่ยเย็นลงไปเลย
T T T
ยกเว้นกันเนี่ยตกใจได้เด่นน่ะ
T สวัสดีครับสวัสดีครับ T T P P P T T T P P T
ลองเบิ่งพาเบิ่งลำโพงใกล้ๆครับพี่น้องครับ
T one T T one T T สวัสดีครับ T T P P
กลางแหลมชอช้างครับ
P T P P T
ซ้อสร้างครับพี่น้องซ้อสร้างครับ
หนึ่งสอง T one T หนึ่งสอง
อันนี้เราไฟครับ
หนึ่งหนึ่ง C C
สุดยอดอีกแล้วพี่น้อง อย่างเท่ครับ
T one T T T หนึ่งสอง T
อย่างเท่อย่างเท่
หนึ่ง สอง one T T T สวัสดีครับ T T P P one T one T C T C T หนึ่งสอง one T
รถแห่สิบสองล้อนิว
one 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 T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  สวัสดีครับ
พรีเมียม
T T สวัสดีครับสวัสดีครับหนึ่งสองหก
น้องพรีเมียมครับ
หก เฮ้ย
โดยการทุ่มกำลังกำลังแรงกายแรงใจแรงทรัพย์ บอสโจ
T T แม่แม่ไม่ได้ฉีดโอทีด้วยนะ
สมเล่า เขี้ยครับครับคัดหนึ่งงามครับพี่น้อง
เฮ้ยเฮ้ย
สมเล่าโพดดูสุดยอดแล้วครับ
Yeah, one, two, three, three, three,
จะเป็นระบบไฟระบบจอ
three, three, one, two, three.
ยกขึ้นอย่างนะพี่น้องมึงครับ นี่ยังขัดของบ่ได้ยกขึ้น ปกติก็เป็นไฮโดรลิกยกเจ้าของขึ้นเองเหมือนกันครับ มื้ออื่นพอกันครับพี่น้อง บ้านหนองคูครับ บ้านหอบฝันครับ บ้านอีหลาอุ้งหญิง พระเอกแม่หน่อยเริ่มจากม่องมืออื่นนะ ฮะ เอาเหรียญย่ำขึ้นเดี๋ยวตอนเรียนวะ เอาแสดงว่ามืออื่นนั่นวงหนึ่งว่างกันนะ
แม่น
เขาไปเดินทางมาทางไหน
พักแรม พักแรมไป พักแรมใส่ จำบ่ได้
โอ้โอ้ว่างมืออื่น มือเรียนเริ่มสองทุ่มครับ
พักแรมพักแรม
เลิกแล้วแต่ความมวล
เลือกที่สองบ่เกินนี้
ก็โทษเง่าเลยตอนนี้
แม่น
ครับคุ้มค่าครับพี่น้องนี่
แม่นเก้าสิบเก้าบาทเด้
ไปไปครับไปไป สองทุ่มเลิกตีสองวันนี้มันมาคุ้มค่าครับเนี่ย
T one T T
จัดไปเขาก็ได้ยินว่า
T T สวัสดีครับ T T T
ผู้จัดการก็ จ้าง
แม่น
วันเกิดเรา
อ๋ออ๋ออ๋อ
แม่นวันที่ยี่สิบห้า
เมื่อไหร่
สวัสดีครับ
สิงหา
T T T
โอ้
T
ผู้จัดการ จ้างแล้วครับ รถ แห่พรีเมียมครับวันเกิดเพิ่น
T C
เป็นไงพ่อระบบมันเป็นไง
T
มัน มันเสียงไม่ก็ดีอยู่แล้วแต่ว่าพ่ออยู่โอ้ยมันก็บ่มีนักดนตรีเนาะ
C C C
ขึ้นไปตีกลองลอง
T T T.
เบิ่งดู
คันคันได้ร้องทั้งหมดนี่จังสิฟังจังสิม่วน เขา
บ่เป็นไงรถเนี่ยเคยเห็นจังซี่เที่ยวบ่
บ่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 
เห็นบ่
อืม
เหตุการณ์บ่บ่
นี่นี่มันก็เป็น ก็เว้า ก็บอกว่ามันมันมันบ่ว้าวไหมอันนี้มันว้าวไหม
เอออันอื่นมันก็เป็นรถซื่อๆบ่
อืม อืมแม่นผู้อื่นก็แห่ธรรมดานี่ล่ะ
อันนี้มันแกหน้าแกหลังบ่แม่นหุ่นยนต์เว้ย
เออ อันนี้จะว่าหยังเนี่ยไหม
<laughs>
พี่น้องเอ้ยต้องสัมผัสคือบอสละว่าเหรอครับ ต้องสัมผัส มาเบิ่งด้วยหูมาดูด้วยตาครับพี่น้องต้องพิสูจน์ครับ
แกหน้าแกหลังแกข้างแกหัวแก
เออ ที่แน่ๆต้องจ้างครับ มันจังสมซาสมลือครับพี่น้อง
<laughs> บ่แพงเด้ บ่หมื่นต้นๆนี่บ่แพงเด้พ่อสองสามหมื่นชั่วโมงละหมื่นบ่แพงเด้
อืม เอากับราคามาตรฐานนี่
แม่น
ก็ไกลก็นั่นก็เป็นค่าน้ำมันตามระยะทางธรรมดา
แม่นสองหมื่นแปดนะบอสเจอเริ่มต้น
อืมอืม งามพี่น้องงามอีหลี
เริ่มต้นสองหมื่นแปด
ขนาดย่ำเว้นนี่พี่น้องย่ำขึ้นเปิดไปหมดจอป่ะเนี่ย
แม่น
ไฟพวกนี้เปิดไปหมด
แม่น
งาม ขึ้นไปอีกบักหลาย มื้ออื่นไปพอกันที่บ้านหนองคูนะพี่น้องเด้อขอบคุณพี่น้องหลายๆพอกันคลิปหน้าสวัสดีบ๊ายบายพูนพูน
สวัสดีเราดีเลย
ปาร์ตี้ นี่เอ้ยสองทุ่มฮอดตีสองวันนี้คุ้มค่าครับ